มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมทั้งหลายกับนางฟ้าพยากรณ์นะคะ แม่นสั้นฟังง่ายๆ กับลัคนาราศีกุม ประจำเดือนสิงหาคมค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดระหว่าง สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคม มาดูกันซิว่าจะเกิดอะไรบ้างในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ โอ้ ต้องบอกว่าเหนื่อยนะ เหนื่อยตั้งแต่เริ่มต้นเดือนกันเลยทีเดียว อีปัญหาต่างๆที่มันยังค้างคาอยู่ตั้งแต่เดือนที่แล้วเนี่ย มันก็ยังคงตามมาหลอกหลอนคุณอยู่นะคะ ปวดหัวมากๆ ปวดหัวอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียว ติดติดขัดขัดไปซะทุกเรื่อง มืดแปดด้านกันเลยทีเดียวค่ะ และต้องระวังในเรื่องของคำพูดด้วยนะ เรื่องของคำพูด เรื่องของเอกสาร ต้องดูดีๆนะ เพราะลูกน้องของคุณอาจจะทำให้คุณเดือดร้อนในเรื่องนี้ได้ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ ทุกอย่างจะดีขึ้น เพราะในช่วงปลายเดือนนะคะ คุณจะเริ่มมองเห็นค่ะ มองเห็นอะไรอะหรอ ก็มองเห็นต้นตอของปัญหาค่ะ ศัตรูจะปรากฏนั่นเอง คุณจะเห็นนะคะว่าใครคือจุดอ่อนในเรื่องการทำงานของคุณ ใครคือต้นตอของปัญหา สิ่งนั้นจะปรากฏค่ะ ไม่ต้องห่วงเลยได้เห็นแน่นอนว่าเขาคนนั้นเป็นใคร แต่คุณจะแก้ไขมันได้นะ ในช่วงของปลายเดือนจะเริ่มดีขึ้นค่ะ ต้องบอกว่าใจเย็นๆ ยังพอรับมือไหวนะ ถ้าคุณแก้ไขเรื่องนี้ไปได้ การเริ่มใหม่ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ก็จะเริ่มต้นขึ้นค่ะ รอคุณอยู่นะ มาดูเรื่องของการเงินกันบ้างดีกว่า มีอะไรบ้างเนี่ย การเงินของคุณนะคะ เงินก็ยังคงเข้ามาให้พอได้หมุนเวียนค่ะ สภาพคล่องกันเลยทีเดียว แต่เงินเนี่ย ก็นำปัญหาเข้ามาด้วยเช่นกันจ้า เงินจะเป็นบ่อเกิดของการทะเลาะวิวาทนะคะ แหมน่าหนักใจจัง ให้คุณใจเย็นๆค่ะ อย่าใช้อารมณ์ในการแก้ไขปัญหา คุณจะผ่านมันไปได้ ไม่ต้องเป็นห่วงเป็นกำลังใจให้ค่ะ เรื่องของความรักกันบ้างดีกว่า โอ้ my god มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน ส่วนปัญหานั้นน่ะหรอ เป็นเรื่องของชู้สาวนั่นเองค่ะ มือที่สามต้องระวังค่ะ ช่วงนี้คนมีคู่ต้องระวังให้ดี นอกจากเรื่องของชู้สาวแล้ว เรื่องของการทะเลาะวิวาท อาจจะเกิดจากผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายก็เป็นได้ค่ะ ส่วนเรื่องของคนโสดนั้น พักค่ะ พักก่อนแม่ และทั้งหมดนี้ เป็นเรื่องราวของชาวราศีกุมภ์ประจำเดือนสิงหาคมค่ะ แค่นี้แหละ สั้นๆ ง่ายๆ ไม่มากความ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้กับนางฟ้าพยากรณ์นะคะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปในเดือนถัดไปของคุณ เจอกันใหม่ในเดือนหน้า กันยายนจะเป็นอย่างไรนั้น ต้องติดตามค่ะ วันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะ สวัสดีจ้า